เกาะติดปัญหาฝุ่นพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ที่ต้องบอกว่าตอนนี้ประชาชนเองเริ่มได้รับผลกระทบต่อสุขภาพกันบ้างแล้ว บางคนเนี่ยออกจากบ้านตาแดง แสบจมูกแสบตา ดิฉันเองวันนี้ออกมาก็โอ้โหมีอาการตาแดงเหมือนกันคุณผู้ชมคะ มันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนกรุงจริงๆ ผ่านวันจันทร์มาวันอังคารมาว่าค่าฝุ่นแย่แล้วใช่ไหม แต่พอมาวันพุธคุณผู้ชม ค่าฝุ่นมันแย่ลงกว่าเดิมอีกเนี่ยนะคะ วันนี้พอไปตรวจสอบในเว็บไซต์ของจิสด้าเนี่ยนะก็พบว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร แดงเถือกทุกเขตคุณผู้ชมคะ ขณะเดียวกันตามต่างจังหวัดค่ะ สี่สิบห้า จังหวัดค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็เกินค่ามาตรฐานเช่นเดียวกัน ไปตรวจสอบข้อมูลคุณภาพอากาศวันนี้กันหน่อยนะคะ เราเช็คข้อมูลมาจากเว็บไซต์สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ องค์การมหาชน หรือว่าจิสด้ากระทรวงการอุดมศึกษาค่ะ มีการรายงานสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยข้อมูลจากดาวเทียมเป็นรายชั่วโมง ผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นนะคะ พบว่าทุกพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ในระดับที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และระบบทางเดินหายใจในระดับสีแดงค่ะ โดยค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุด ห้า อันดับแรกก็คือเขตหนองแขม หนึ่งร้อยสี่จุดสาม ไมโครกรัมนะคะ รองลงมาก็คือเขตบางบอน เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ไมโครกรัมค่ะ เขตทวีวัฒนา เก้าสิบห้าจุดหก ไมโครกรัม เขตบางขุนเทียน เก้าสิบห้าจุดห้า ไมโครกรัม แล้วก็เขตบางแค เก้าสิบสี่จุดห้า ไมโครกรัมนะคะ ส่วนภาพรวมของประเทศไทยค่ะ พบว่าค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และระบบทางเดินหายใจ อยู่ในระดับสีแดงนะคะ มีจำนวน สี่สิบ จังหวัดเลยนะคุณผู้ชม ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ภาคกลางค่ะ โดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสาครค่าฝุ่นสูงสุด หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง ไมโครกรัม รองลงมาก็คือสระบุรี สมุทรสงคราม ลพบุรี สิงห์บุรี แล้วก็นครปฐมนะคะ ที่ค่าฝุ่นพุ่งเกินร้อยค่ะ รวมจังหวัดที่ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีแดงวันนี้นะคุณผู้ชมคะ มีทั้งหมด สี่สิบ จังหวัดด้วยกันค่ะ นอกจากนี้ยังพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในระดับสีส้มก็คือเริ่มส่งผลกระทบต่อสุขภาพ กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ ห้า จังหวัด ก็คือชัยภูมิ พิษณุโลก จันทบุรี พิจิตร แล้วก็จังหวัดตราด ค่าฝุ่นอยู่ในระดับเกิน เจ็ดสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็มีแนวทางการปฏิบัติตัวสำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ที่ค่าฝุ่นเนี่ยอยู่ในระดับสีแดงเนี่ยนะคะ ก็คือมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ให้งดการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หากมีความจำเป็นต้องออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง ก็ให้ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองทุกครั้ง ใส่หน้ากากอนามัย เอ็น เก้าสิบห้า ที่ช่วยป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ และถ้าหากมีอาการผิดปกติให้รีบไปพบแพทย์ ส่วนกลุ่มเสี่ยงที่มีโรคประจำตัวควรอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ให้เตรียมยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นให้พร้อม รวมถึงปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด